ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของปาฏิหาริย์อีกแล้วนะครับนะ เอาละนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปาฏิหาริย์นะครับ หลวงปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ที่เป็นเทพเจ้าแห่งวงการแพทย์นะครับ หรือเกี่ยวเรื่องของการรักษานะเพราะท่านเป็นเขาเรียกว่าหมอประจำตัวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะทีนี้เนี่ยเรื่องเล่าของปู่เนี่ยจะมีอยู่2ช่วงนะครับ ก็อันนี้เกิดจากนะครับตัวผมเองเลยครอบครัวผมเองเลยนะครั้งแรกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อวันที่9นะครับสิงหาปี65นะครับช่วงตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าที่บ้านผมเนี่ยนะครับผมก็โดนคนแรกเลยนะผมเองเนี่ยติดโควิดวันนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย นะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สบายเป็นไข้นะครับก็นอนป่วยทั้งคืนเลยแฟนก็เนี่ยดูแลนะครับวันที่9เนาะแฟนก็มาเช็ดตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าตัวเองนะครับเป็นโควิดหรืออะไรยังไงเพราะรู้สึกว่าไข้มันขึ้นนะครับแล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยขึ้นถึง40เลยนะแฟนก็ต้องคอยแบบว่า บิดน้ำนะคอยเช็ดตัวอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันแปลกคือว่าแฟนเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนที่มีเซนส์เขาจะเห็นผีหรือมิติลี้ลับเนี่ยเขาเห็นมาตลอดอ่ะแฟนผมเนี่ยเขาจะมีเซนส์ทางใน แนวเนี้ยเขาจะมีเยอะแล้ววันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิง นะครับร้องสะอื้นนะ ทั้งคืนเลยตอนที่ดูแลผมอะเช็ดผมเนี่ยนะเขาก็ พอเช็ดมันดึกกันเนาะมันทั้งคืนเนาะเขาก็หลับมั่งงีบมั่งอะไรมั่งนะเขาได้ยินผู้หญิงเนี่ยครับเสียงสะอื้นร้องไห้อะนะครับตลอดทั้งคืนเลยเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงเขาก็พยายามดูตรงกระจกได้ว่ามีใครมาร้องไห้นะเอ๊ะหรือว่าข้างห้องหรือว่าอะไรยังไงนะผลปรากฏว่า ก็ทั้งคืนน่ะนะแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีเซนส์นะครับเขาเนี่ยเจออย่างนี้เป็นประจำเขาก็เลยคิดว่าอ่ะสงสัยจะมีอะไรสักอย่างเขาคิดแค่ในใจว่าจะมีอะไรสักอย่างนะผลปรากฏว่านะครับก็ดูแลกันไปพอตอนเช้าปุ๊บใช่ไหมในวันที่10นะก็ไปซื้อ ATK เลยมาตรวจปรากฏว่าผมติดโควิดขึ้น2ขีดนะก็รีบไปโรงพยาบาลกันเลยนะหมอก็ให้ยาอะไรมาเนาะเราก็บอกหมอว่าเนี่ยผมติดเนี่ยเดี๋ยวลูกผมก็ต้องติดภรรยาผมต้องติดขอยาไปเลยได้เลยไหมนะเขาบอกว่าเขาต้องรอให้ติดก่อนถึงจะขอยาทำเรื่องได้อะไรประมาณนี้นะพอ กลับมานะครับนะพออีกวันหนึ่งนะเราเป็นวันที่10ใช่ไหมพอวันที่11นะครับก็ปรากฏว่าภรรยา นะกับลูกก็ติดโควิดนะพอถัดมาอีกวันหนึ่งนะครับวันที่12นะคุณแม่ผมก็ติดโควิดนะฮะวันที่13ก็พี่ชายนะแต่ว่าตอนนั้นคุณพ่อผมเนี่ยเขาอยู่นะครับต่างจังหวัดนะครับหลานมาเยี่ยมจากต่างประเทศนะครับก็เลยไม่ติดนะครับนะก็ปรากฏว่านะก็เลยมานั่งคุยกับแฟนว่าเฮ้ยแล้วทำไมคืนนั้นเนี่ยที่เรา นะครับได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องสะอื้นทั้งคืนเนี่ยคืออะไรนะครับแฟนก็บอกว่าเนี่ยก็เนี่ยแหละเราจะติดโควิดกันทั้งบ้านเนี่ยแหละแล้วเหมือนเขาช่วยเราไม่ได้ไง เขาเสียใจนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเสียใจตรงที่ว่าเฮ้ยเขาช่วยเราไม่ได้นะ โดนกันทั้งบ้านอะไรประมาณนี้เนี่ยนี่ก็คือนะครับปาฏิหาริย์นะครับของปู่ชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งทำไมเราต้องคิดว่าเป็นปู่เพราะปู่เนี่ยนะท่านเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับคนที่บ้านเนาะตามความเชื่อเนาะว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งทางการแพทย์เนาะและทีเนี้ยท่านช่วยไม่ได้ท่านก็เลยเหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมาสื่อนะครับว่าเฮ้ย ช่วยไม่ได้นะก็ต้องโดนกันทั้งบ้านนะก็ปรากฏว่าก็โดนกันทั้งบ้านแต่ข้อดีอยู่อย่างนึงตรงว่าทุกคนที่โดนไม่มีใครอาการหนักเลยสักคนหนึ่ง นะผมเนี่ยป่วยก็เป็นแค่วันเดียวนะเป็นไข้แค่วันเดียวเลยนะครับพอวันที่10ได้ยามาก็ไม่มีเหมือนไม่มีอาการเลยนะลูกก็ไม่มีอาการเมียก็ไม่มีอาการแม่ก็ไม่มีอาการนะครับก็คือก็รักษาจนหายปกติอันนี้ก็คือเรื่องที่1แล้วที่เรามีความรู้สึกว่า ปู่ชีวกโกมารภัจจ์ของเราเองเนี่ยนะครับท่านมีบารมีสามารถสื่อสารอะไรตรงนี้ได้เนาะนะครับแล้วก็มาเรื่องที่2นะอันนี้สืบเนื่องจากเรื่องของงานคุณพ่อผม นะครับอย่างที่รู้กันนะครับนะว่า EP แรกเนี่ยปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดใช่ไหมนะครับก็เกี่ยวเรื่องของคุณพ่อผมนะครับและเรื่องที่2เกี่ยวกับคุณพ่อผมอีกนะครับคุณพ่อผมเนี่ยเข้านะครับอยู่ในห้อง นะครับICU นะตั้งแต่วันที่26ใช่ไหม นะครับแล้วก็ เรื่อยเลย27 28อะไรเงี้ยทีเนี้ยมันมีการเข้าไปเคลียร์เงินเรื่อง ค่าห้องนะครับคือพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจ นะครับก็ได้เบิกกับฟรีหมดอะไม่เสียตังค์แต่ว่าจะเสียตรงค่าห้อง นะค่าห้องพิเศษเนี่ยอันนี้ก็จะเสียค่าใช้จ่ายก็จะสูงอยู่นะเขาว่าเลยให้เราไปเคลียร์นะพอเราไปเคลียร์ปุ๊บเนี่ยราชการที่เก็บเงินเนาะเขาบอกว่าคนไข้ออกหรือยังคะเขาบอกยังไม่ออกครับยังป่วยหนักอยู่ ICU เลยเขาเลยแนะนำว่าเอาเนี่ยนะครับในโรงพยาบาลเราเนี่ยก็มีปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะ ให้ไปขอพรนะคนเนี่ยไปบนกับท่านนะหายกันตั้งเยอะแยะแล้วนะให้ไปบน ก็บอกเราบอกแฟนเราบอกแม่เราเนาะนะก็ผลปรากฏว่าเอาละนะเราก็เดินหาสินะว่าศาล ปู่ชีวกนะเดินหาเลยศาลนะก็เราก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับนะที่อยู่ในโรงพยาบาลนะชื่อดัง นะไม่เอ่ยชื่อเนาะก็เป็นนั่นแหละร้านสะดวกซื้อนั่นแหละนะครับก็ไปถามพนักงานผู้ชายก่อนน้องน้องน้องศาลปู่ชีวกโกมารภัจจ์อยู่ไหนเขาทำหน้างงๆพี่ ไม่มีมั้งไม่มีนะพี่แล้วเขาก็หันไปถามผู้หญิงนะครับพี่ปู่ศาลปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะครับอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ทำหน้างงอีกเขาบอกเฮ้ย ไม่มีนะโรงพยาบาลเราไม่มีนะเขาก็บอกว่ามีเนี่ยตรงนี้ก็จะมีตรงเนี้ยศาลนะครับเป็นพระพุทธรูปอันนี้หนึ่งนะแล้วก็จะมีศาลตาแล้วก็มีศาลยายนะก็จะมีทั้งหมด3ศาล ใช่ไหมก็ เราก็อ๋อไม่มีใช่ไหมก็ ออกมาจากร้านสะดวกซื้อ นะก็เอาละถามพนักงานเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปถามพี่ยามดีกว่านะพี่ยามนี่ต้องรู้เรื่องแน่นอนนะครับนะเราก็เลยไปถามพี่ยามปรากฏว่าพี่ยามก็บอกว่า ไม่มีนะ ศาลปู่ชีวโกพัฒน์ไม่มีนะที่นี่ไม่มีนะก็จะมีพูดเหมือนกันเลยก็จะมีเนี่ยศาลพระพุทธรูปตรงนี้นะตรงนั้นนะเดี๋ยวไปขอพรนะแล้วเราก็เห็นม้าลายเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีศาลตรงนี้นะศาลตาศาลยายเนี่ยสองศาลตรงนี้ติดกันนะตรงนี้เป็นศาลตานะตรงนู้นเป็นศาลยายนะก็ให้ไปไหว้นะครับ อันนั้นหนึ่งแล้วนะ ไอเราก็ไม่วางใจเนาะไปสักพักแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวไปถามอีกคนนึงดูก็ไปถามพี่ยามอีกคนนึงนะว่า พี่ ศาลปู่ชีวโกมารภัจจ์เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนเขาบอกไม่มีนะที่นี่ไม่มีปู่นะครับชีวโกมารภัจจ์นะเขาก็พูดเหมือนกันเลยนะว่ามีตรงนี้มีศาลนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับหนึ่งนะแล้วมีศาลตาศาลยายอยู่ติดกัน ก็ทีนี้ก็เลย ทุกคน ก็รู้แล้วไม่มี นะครับก็ยังแปลกใจเอ๊ะแล้วทำไม พนักงานเก็บเงินเนาะเขาถึงบอกให้ไป ไหว้ปู่ชีวโกมารภัจจ์ นะครับก็คือยังเป็นความงงกันนะก็ไม่เป็นไรแม่ก็เลยก็ไปกราบไหว้ตามศาลนะทีนี้ศาลตายายติดกันใช่ไหม แม่ก็เลยไหว้แค่ศาลตาศาลยายก็ไม่ไหว้เพราะมองไปก็เห็นแล้วห่างกันนิดเดียวอ่ะห่างกันประมาณสักไม่ถึง10 เมตรอ่ะแค่ถนนกั้นนิดหน่อยเองเดินไปใกล้กันเราก็อ่ะตายายคงเหมือนกันอ่ะคิดอย่างนี้นะก็ปรากฏว่าเราก็ นะบนบานศาลกล่าวก็เต็มที่นะครับนะก็ทำการบนเบินเรียบร้อย นะจนถึงวันสุดท้ายนะครับวันที่15นะครับคุณพ่อก็เสียชีวิต นะครับพอหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตเนี่ยนะแน่นอนนะครับการที่เราบนบันดาลศาลไว้ต่างๆเราก็ต้องไปบอกกล่าวท่านใช่ไหมนะครับก็เราก็ไปบอกกล่าวที่เราบนไว้ว่าเนี่ยนะครับคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับที่บนไปอะไรยังไงเนี่ยก็เขาเหมือนแบบบอกยกเลิกหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็บอกกล่าวนะแม่ก็ ที่แกบนไว้2ที่ใช่ไหมนะครับนะแต่ทีนี้ไอ้ตัวผมเองเนี่ย นะครับก็เดินไปไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้ผมเดินไป นะครับผมก็เดินไปนะครับผมก็เดินไปไหว้ศาลที่ผมบอกว่ามีศาลตายายใช่ไหมแต่แม่เนี่ยไหว้ศาลตาแต่ไม่ได้ไหว้ศาลยายนั่นแหละศาลยายนั่นแหละคือศาลปู่ชีวโกมารภัจจ์ นะผมไปไหว้แล้วผมก็ ตกใจป้ายเบลเลอร์เลย ป้ายเนี่ยเขาเขียนเบลเลอร์เลยนะศาลปู่ชีวโกมารภัจจ์ ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะนะผมไปไหว้เสร็จปุ๊บผมก็เอาแล้วโดนบังตาแล้วแน่นอนแล้วเนี่ยนะก็เลยบอกแม่นี่ไงแม่ที่เราหากันวันนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยศาลปู่อยู่ตรงนี้แม่ก็ตกใจแฟนก็ตกใจนะป้ายเบลเลอร์เลยมองจากที่ศาลตาเนี่ยมองไปก็เห็นป้ายปู่ชีวโกมารภัจจ์แต่วันนั้นที่เราไปขอพรอ่ะ ทำไมไม่มีใครเห็นเลยอ่ะสักคนหนึ่ง นะไม่มีใครเห็นเลยผมไม่เห็นแฟนผมไม่เห็นลูกผมไม่เห็น4คนอ่ะไม่มีใครเห็นป้ายเลยอ่ะ ทั้งที่ป้ายนี่ใหญ่แทบจะ โดนหน้าเราอ่ะมันใหญ่มากอ่ะแต่ทำไมไม่เห็นนะครับก็เลยคุยกันว่าอ๋อ นะครับก็คือเป็นนิมิตบอกว่ายังไงพ่อคง ไม่รอดอ่ะไม่ต้องมาบนหรอกนะถึงบนก็คงไม่รอดอยู่ดีอะไรประมาณนี้ในความหมายที่เราคิดนะก็นั่นแหละนะครับเขาเรียกว่า ท่านน่ะบังตาไม่ให้เราไปบนไม่ให้เราไปขอนะทำให้เราไม่เห็นศาลท่าน เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์ที่เรา เหลือเชื่อ นะมันแปลกมากอะ ว่าทำไมเราไม่เห็นเลยและที่สำคัญก็คือว่า พี่ยามสองคนน่ะ นะ ทำไมเขาถึงเขาน่าจะรู้ว่านั่นคือปู่ชีวกรพัฒน์ทำไมเขาถึงพูดว่าเป็นศาลตาศาลยายนะแล้วก็พนักงานนะครับร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วทำไมเขาไม่รู้ว่านั่นคือปู่ชีวกรพัฒน์คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นการดลจิตดลใจหรืออะไรสักอย่างนะตามความเชื่อของเราแต่ที่แน่ๆเลยคือเราเข้าใจกันเองเลยว่าเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่านะครับ บังตาไม่ให้เราเห็นนะเพราะท่านช่วยไม่ได้ถึงคาดแล้วอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับจากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับนะก็ท่านใดมีประสบการณ์แนวนี้นะครับก็สามารถพิมพ์เล่าเป็นประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆได้ฟังได้นะครับนะเอาล่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ